I didn't know there were so many pirates. It's terrible. I know, right? Where's my face?
หลังจากที่มีตัวอย่างอย่างเป็นทางการกับ One Piece ไปแล้วนะครับ หลายๆคนผมคิดว่าเพื่อนๆทุกคนนั้นต้องจับตาดูอย่างใจจดใจจ่อกันเลยใช่ไหมครับ กับเรื่องราวของ One Piece แน่นอนครับว่าหนึ่งในคนที่ชื่นชอบ One Piece มากที่สุดอย่างผมเองนั้น บอกตามตรงเลยครับว่าผมนั้นนะครับ จับตาดูรอเลยครับว่ามันจะสนุกและเร้าใจมากแค่ไหน แต่ผมขอต้องเก็บใจไว้นิดนึงนะครับ เพราะว่าผมเองนั้นกลัวว่าผมจะอกหักแบบหลายๆเรื่องที่ผ่านมาครับ เพราะว่ามีหลายๆเรื่องมากครับที่ผมเองเนี่ยอกหักกับการที่ว่าเป็นฉบับคนแสดงแบบ Live Action อะไรพวกนี้นะครับ คือหลายต่อหลายเรื่องมากครับที่ทำให้เราเนี่ย ปวดใจมากๆนะครับ แต่ หลายๆอย่างครับมันก็แบบอืม เอานะลองเชื่อใจดูอย่างเช่นเรื่องนี้เลยครับ นักแสดง หลายๆคนได้เห็นนักแสดงของ One Piece Netflix แล้วนะครับ เพื่อนๆหลายๆคนก็มองกันว่าเฮ้ย ได้อยู่นะ ได้อยู่ อย่างตัวลูฟี่เองครับ มันให้ feel แบบเออใช่ คนนี้เลยทั้งรอยยิ้มทั้งอะไรก็ตาม เหมือนมากครับ เหมือนเหมือนมากๆเลย และโซโลเป็นไงครับ เท่ ไม่ธรรมดา คุณดูอย่างอูซบเลยครับ อูซบเนี่ยผมบอกตามตรงเลยครับว่าเป็นตัวละครที่ cast มาได้แบบเหมือนมากที่สุดแล้วสำหรับผมนะ ส่วนตัวเลย ผมว่าอูซบเนี่ยใช้ได้ครับ ได้มากๆ นามิอืม ก็ไม่ได้แย่นะฮะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะแบบต้องการแบบ เอล เอส อย่างนั้น โอ้โห มันก็ นะคุณต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเป็นฉบับคนแสดงนะฮะ <laughs> มันจะหาอะไรที่แบบ perfect แบบนามิอะไรในการ์ตูนแบบนั้น มันก็ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรนะฮะ แต่ที่สำคัญเลยโดยรวมเลยนะครับ ถามว่ามันโอเคไหม โอเคนะฮะ และตัวอย่างที่สองครับที่โผล่ออกมา เราไม่ได้เห็นแค่ตัวละครพวกนี้นะครับ เราเห็นมากขึ้นไปกว่านี้อีก อย่างตัวละครอย่างกราฟครับ กราฟเองก็ใช้ได้นะ คุณดูอย่างโกดีโรเจอร์ฮะ เออ แว็บแรกที่ผมเห็นโกดีโรเจอร์นะครับ อาจจะเป็นคนนี้
ไอ้เหี้ยแม่งลืมใส่รูป
เฮ้ยแต่แต่ไม่ใช่ครับไม่ใช่อีกคนนึง <laughs> อีกคนนึงเนาะเออเราอาจจะเข้าใจผิดกันไปเองแต่ไม่ใช่คนนี้ครับ มันอาจจะมีความคล้าย <laughs> ครับผมโคบี้เองอารูบิดาเองโอ้โหมันก็ใช้ได้นะเออ แล้วพูดถึงบรรยากาศภายในเนื้อเรื่องล่ะอืม นอกจากนักแสดงแล้วบรรยากาศภายในเรื่องพอใช้ได้ไหม บอกตามตรงเลยครับว่าได้อยู่นะมันไม่ได้แย่เลยนะครับบรรยากาศภายในเรื่องนั้นนะครับคุณจะได้เห็นครับว่าบรรยากาศภายในเรื่องนั้นเนี่ยมีมูสของโจรสลัดที่ค่อนข้างที่จะมากอยู่พอสมควรเลยครับการต่อสู้แบบฉบับโจรสลัดเองมันก็ไม่ได้แย่ครับยกเว้นฉากนี้ ฉากที่ผมมองว่ามันแย่มากๆเลยคือฉากโหนสลิงครับคือมัน มันลอยเกินไปอะครับสำหรับผมนะ การโหนสลิงที่แบบ ปึ๊บบับ คือมันสมัยนี้แล้วอะครับ มันก็แบบอาจจะทำให้เนียนมากกว่านี้มันก็ทำได้อะ แต่เท่าที่เห็นเนี่ยคือมันลอยมากเกินไปอะครับ มันไม่สามารถที่จะแบบ smooth ได้เลยเหรอ ซันจิกระโดดมาแบบอย่างนั้นนะฮะ ในอาลองปาร์คหรือเปล่า เออ อาจจะเป็นอาลองปาร์คนะ น่าจะอาลองปาร์คแหละ เห็นหอคอยแล้วก็อาลองปาร์คแน่นอนนะครับ พูดถึงอาลองปาร์ค แล้วอาลองล่ะ เป็นไง เฮ้ย ได้อยู่นะ มันก็แบบไม่ได้แย่มากอ่ะ เออ ในมุมมองของมนุษย์เงือกอ่ะ เออ มันก็โอเคอยู่นะครับ อืม แล้วตัวละครอื่นๆล่ะ บากี้อ่ะ เออ ใช้ได้ แล้วตัวละครอย่างมีฮอกตาเหี่ยวอ่ะ โอ้โห มีฮอกตาเหี่ยว ได้เลยนะครับ แต่ผมอาจจะขัดใจกับผมแดงก็ได้ เออ หลายๆคนอาจจะไม่ขัดใจ มันเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะ สำหรับผมนะ ผมอาจจะเป็นคนเดียวก็ได้ครับ ผมแดงอาจจะยังแบบ อืม เออ เออ อ่ะ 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 โอเค ก็โอเคก็ได้ <laughs> แต่ทั้งหมดทั้งมวลครับ โดยรวมแล้วถามว่ามันน่าลองไหม คือตอนนี้มันเป็นเสียงแตกออกไปสอง สองเสียงนะ บางคนก็ว่า เฮ้ย มันเละแน่ ชัวร์ Netflix ทำมาเละกี่เรื่องแล้วอะ Resident Evil เอ่ย อะไรเอ่ย มันเละ มันพังมามากแล้วอะ เยอะมากๆแล้วอะที่มันพังอะ แล้ว วันพีซอะ จะเหลือเหรอ อ่ะ นี่คือเสียงของอีกฝั่งหนึ่งนะ ส่วนเสียงอีกฝั่งหนึ่ง โอดะมาเองนะเว้ย โอดะมาช่วยกำกับนะเว้ย เออ โอดะมาดูตั้งแต่นักแสดง ถ้าเกิดต้นตำรับเขาบอกโอเคอ่ะ มันจะไม่โอเคได้ไงวะ มันก็ต้องรอดูกันไปป่ะ มันอาจจะดีก็ได้นะ เออ เท่ากับว่าตอนนี้มีเสียงสองเสียง ดีกับไม่ดี ซึ่งผมอยู่ตรงกลางครับ บอกตามตรงเลยว่าผมเนี่ย ถามว่าฟังไหมว่ามันจะไม่ดี ฟัง ถามว่าฟังว่าว่าฟังดีไหม ฟัง ทั้งสองฝั่งครับ มันก็ประกอบการตัดสินใจนะฮะ ซึ่งสำหรับผมเองนะ ถ้าเกิดเจอทั้งสองมุมแบบนี้ สิ่งเดียวครับที่ทำให้เรารู้ได้ นั่นก็คือ พวกคุณต้องไปดูครับ แล้วคุณก็มาตัดสินใจกันนะครับว่ามันพังจริงหรือเปล่า เพราะว่าสำหรับผมแล้ว คนที่แบบฟังมาว่า เอ้ยมันแย่นะ พวกเขาอาจจะเจอแบบความที่พวกเขาเคยหวังกับอะไรหลายๆอย่าง แล้วมันพังครับ มันก็เลยมีฟีลที่แบบมันอาจจะพังอีกครั้งหนึ่งก็ได้อะ เขาก็ไม่อยากที่จะเจ็บปวดกับความรู้สึกที่แบบเดิมๆ ที่ต้องเจอกับเรื่องราวแบบแย่ๆที่ผ่านมาแบบเดิมๆอีกแล้วอะ ซึ่งในขณะเดียวกันอีกฝั่งหนึ่งคือฐานที่รักวันพีซแบบรักมาก รักจนแบบอินน่ะ วันพีชมันไม่แย่นะ เอาแบบตามเนื้อเรื่องจริงๆอะถ้าตามแบบต้นฉบับเลยนะ คือหลายๆคนรู้อยู่แล้วครับว่าเรื่องราวของวันพีชเนี่ยแม่งโคตรสนุกเลย ผมเองก็โคตรสนุกกับมัน การ์ตูนเนี่ยคือผมติดตามมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว ตัดปัญหาเลยว่าผมจะไม่ชอบนะฮะ แต่อย่างที่บอกไปครับว่าเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลพวกนี้นะครับ สิ่งที่ทำให้พวกคุณตัดสินใจได้ก็คือ พวกคุณต้องไปดูด้วยตัวเองครับ อย่าให้คำตัดสินใจของคนอื่นมาตัดสินใจครับว่ามันสนุก มันแย่ พวกคุณต้องไปลองสัมผัสมันด้วยตัวเองครับ และพวกคุณจะรู้ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย มันเหมาะกับคุณจริงๆหรือเปล่าหนังเรื่องนี้ ถามผมว่าผมคาดหวังไหม ผมก็ไม่ได้คาดหวังมากขนาดนั้นครับ เพราะว่าตัวของผมเองนั้นต้องรอดูด้วยตัวเองครับ และจะพบว่าสิ่งที่ผมมาเห็นด้วยตาของตัวเองนั้นนะครับ มันใช่อย่างที่ผมคิดไว้หรือเปล่านะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลเลยอย่างที่พูดไปครับ เราสามารถดูได้วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ อีกไม่กี่วันแล้วครับทุกๆคน สำหรับใครที่อดใจรออยู่ว่าเมื่อไหร่มันจะมาสักที ก็ถึงเวลาของพวกคุณแล้วครับ เตรียมตัวเป็นโจรสลัดกันได้แล้ว แล้วก็ออกไปพร้อมผจญภัยกับพวกวันพีซนะฮะ ตัวละครฉบับ Live Action นี้ พวกคุณต้องเป็นคนตัดสินใจเองครับว่าพวกคุณนั้นอยากจะให้แบบดีกับไม่ดีหรือเปล่า พร้อมๆกันครับ สามสิบเอ็ด สิงหาคมกับ One Piece ฉบับ Live Action ดูได้ทาง Netflix ครับ แล้วเจอกันนะครับ สำหรับใครที่ดูในวันนั้นนะ แล้วมาเจอคลิปคลิปนี้นะครับ หรือใครก็ตามครับ ที่มีความคิดเห็นอะไรก็ตามเกี่ยวกับ One Piece ฉบับ Live Action สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ว่าพวกคุณคิดเห็นกันยังไงกับ Live Action ฉบับ One Piece นะครับ แต่ที่แน่ๆเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้เลยนะ ผมหวังเป็นอย่างมากครับว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชอบกันนะ มาพูดคุยกันเยอะๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ